นอกเหนือจากนี้ค่ะต่อเช้าแล้วน้องด้าจะครบกำหนดนะครองโครงการคนละครึ่ง
อืม
พลัส
ใครที่ยังไม่ลืมใช้ครั้งแรก
ถูกต้อง
ถูกตัดสิทธิ์แน่นะคะ
มันแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะกรุงไทยก็ได้ออกมาเตือนนะคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส ค่ะต้องใช้หุ้นแรกภายในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะไม่เช่นนั้นค่ะจะถูกสละสิทธิ์นะคะล่าสุดในยอดใช้จ่ายทะลุ สองจุดห้า หมื่นล้านบาทแล้วค่ะ เพจ Facebook กรุงไทยแคร์ค่ะเขาได้โพสต์ข้อความว่าอย่าลืมใช้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส หุ้นแรกภายในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ค่ะไม่งั้นจะถือว่าสละสิทธิ์ทั้งนี้ค่ะกระทรวงการคลังก็ได้มีการเปิดเผยความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่ง พลัส ตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสองนาฬิกาพร้อมจำนวนผู้ใช้จ่ายสำเร็จแล้วว่าสิบเก้าล้านคนส่วนยอดการใช้จ่ายสะสมภายใต้โครงการอยู่ที่ สองจุดห้า หมื่นล้านบาทนะคะทางนี้เนี่ยประชาชนก็สามารถใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดระหว่างเวลาตีหกหัวเช้าไปจนถึงห้าทุ่มนะคะของของกลางคืนผ่าน G-Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะโดยในแต่ละวันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายให้เต็มสิทธิ์สองร้อยบาทหรือก็คือดีใจกี่บาทก็ได้อ่าไม่ต้องจ่ายสองร้อย
ใช่มันมัน มันไม่ทุกตัดนะเราจ่ายเท่าไรก็ยังเหลือตามนั้นอยู่เลยแค่จ่ายให้ในช่วงที่กำหนดนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ
มันพือก็ตามค่ะต้องจับตาโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองซึ่งรัฐบาลตั้งเป้ารักษาบรรยากาศการใช้จ่ายค่ะให้มันคึกคักได้อย่างต่อเนื่องโดยตอนนี้อยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียดเพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาภายในเดือนธันวาคมหกแปดนี้และก็คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ภายในเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าขณะนี้นะคะกำลังพิจารณาจัดสรรงบกลางเพื่อรองรับการดำเนินงานก่อนกำหนดวงเงินและก็จำนวนสิทธิสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมในเฟสถัดไปค่ะโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะถือเป็นมาตรการสำคัญของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเพิ่มกำลังซื้อลดภาระค่าครองชีพแล้วก็กระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการรายย่อยโดยเฉพาะร้านค้าชุมชนร้านอาหารและก็ผู้ให้บริการ
อืม อืม
เดลิเวอรี่ซึ่งก็เป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นขณะที่ประชาชนก็ยังคงจับตาความชัดเจนของเฟสสองที่คาดว่าจะเปิดตัวช่วงต้นปีหน้านั่นเองค่ะ
นี่นะคะเน้นย้ำนะอย่าลืมนะคะเคปใช้สิทธิ์ต่อเช้าวันสุดท้ายนะคะใครที่ไม่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสในรอบแรกอย่าลืมใช้กันนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะส่วนบัวเรานี่ท้าเฟสสองแล้ว
<laughs> ก็รอเลยว่าทางรัฐบาลจะมีการโคออกมาใหม่นะคะ
<laughs> อืม ค่ะ